สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง New New Eat Food นะคะ วันนี้ก็จะมาชวนทำมาการองค่ะ ไม่ใส่แป้งอัลมอนด์นะคะ อบในหม้ออบลมร้อนหรือเตาอบก็ได้ค่ะ เรามาดูส่วนผสมที่ต้องเตรียมกันเลยค่ะ ก็จะมีตัวมาการองนะคะ ก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์น้ำตาลไอซิ่งไข่ขาว แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ตัวไส้ก็จะมีเนยสดน้ำตาลไอซิ่งนะคะ เรามาเริ่มต้นการทำก่อนค่ะ เราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์แบบนี้ค่ะ ครึ่งถ้วยตวงค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลไอซิ่งค่ะ เราใช้หนึ่งถ้วยตวงแบบนี้เลยค่ะ เทรวมกันให้เรียบร้อยเลยค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะทำการร่อนแป้งและน้ำตาลไอซิ่งนะคะ ให้เขาผสมเข้ากันดีก่อนค่ะ นี่ค่ะ พอเราทำการร่อนแป้งและน้ำตาลไอซิ่งผสมเข้ากันดีแล้ว เราก็ทำการพักไว้ก่อนค่ะ เรามาทำส่วนของไข่ขาวค่ะ อันนี้เป็นไข่ขาวของไข่ไก่เบอร์หนึ่งนะคะ สองฟอง น้ำหนักประมาณ แปดสิบ กรัมค่ะ จากนั้นตีด้วยสปีดต่ำสุดค่ะ จนเขาขึ้นฟองหยาบแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ พอเขาขึ้นฟองหยาบแบบนี้แล้วค่ะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ น้ำตาลทรายเราใช้ สอง ช้อนโต๊ะ ทำการแบ่งใส่ สอง ครั้งค่ะ แล้วก็ตีด้วยสปีดสูงสุดค่ะ เป็นเวลา สี่สิบ วินาทีค่ะ จากนั้นค่ะ พอครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลครั้งที่สองลงไปค่ะ เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ จากนั้นก็ตีด้วยสปีดสูงสุดค่ะ เป็นเวลา สี่สิบ วินาที พอครบเวลา สี่สิบ วินาทีแล้วก็ปรับให้เป็นสปีดต่ำสุดค่ะ ตีไปเรื่อยๆค่ะ จนเนื้อเขาเนียนเงาแบบนี้ค่ะ และตั้งยอดแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตั้งยอดไข่ขาวตั้งยอดที่ดีก็จะต้องเป็นปากเหี่ยวแบบนี้เลยค่ะ เวลาคว่ำชามแล้วเขาไม่ไหลนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นค่ะ เรานำสีผสมอาหารของเราไปผสมกับไข่ขาวได้เลยค่ะ สีผสมอาหารนี้เลือกตามชอบได้เลยนะคะ จากนั้นค่ะ ตีไข่ขาวกับสีผสมอาหารให้เขาเข้ากันดีก่อนค่ะ นี่นะคะ พอเขาเข้ากันดีก็จะประมาณนี้ค่ะ จากนั้นค่ะ เราก็จะนำแป้งสาลีอเนกประสงค์และน้ำตาลไอซิ่งที่เราผสมไว้นะคะ เทลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นค่ะ ค่อยๆคนตะล่อมให้ผสมให้เขาเข้ากันค่ะ แรกๆเขาก็จะเป็นก้อนแบบนี้นะคะ คนผสมไปเรื่อยๆค่ะ นี่นะคะ พอคนผสมนะคะ พอเขาเริ่มใกล้จะได้ที่นะคะ เขาก็จะเหนียวหนืดๆแบบนี้นะคะ แล้วก็นับ หนึ่งถึงสาม เขาก็จะค่อยๆไหลไป หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้ค่ะ ไหลช้าๆนะคะ อย่าให้เขาไหลเร็ว แล้วก็อย่าให้เขาเหลวกว่านี้ค่ะ อันนี้เป็นกระดาษไขนะคะ เราวาดวงกลมไว้ความกว้างขนาด สาม เซนติเมตรค่ะ จากนั้นค่ะ บีบแป้งของเราลงไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ ให้สังเกตดูแป้งของเราค่ะ พอบีบไปแล้วเขาจะไม่ไหลนะคะ ถ้าเขาไหลแสดงว่าอบยังไงขามาการองเราก็จะไม่ขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะอยู่ตัวแบบนี้เลยค่ะ หลังจากบีบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เรานำไม้จิ้มฟันของเราค่ะ มาจิ้มฟองอากาศออกให้หมดเลยค่ะ เพื่อที่ว่าหน้ามาการองของเราจะได้เนียนๆค่ะ หลังจากเราจิ้มฟองอากาศแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วทำการเคาะให้เขาเซตตัวสักเล็กน้อยค่ะ จากนั้นทำการพักเขาไว้ค่ะ ให้หน้าเขาแห้งสักเล็กน้อยประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ อุณหภูมิห้องแบบนี้เลยค่ะ พอครบเวลาเราก็จะนำไปอบในหม้ออบลมร้อนค่ะ ใช้ตะแกรงล่างแบบนี้เลยค่ะ ทำการอบอุณหภูมิอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา หม้ออบลมร้อนของเราใช้ หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ หม้ออบลมร้อนใคร เตาไฟแรงก็ใช้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ค่ะ เวลาที่ใช้ในการอบก็คือ สามสิบ นาทีค่ะ ถ้าเป็นเตาอบนะคะ ใช้อุณหภูมิอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เวลาที่ใช้ในการอบก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ นี่นะคะ พอครบเวลาแล้วค่ะ เอามา เราจะให้ดูนะคะ หม้ออบลมร้อนมีแต่ไฟบนดูสิค่ะ ข้างล่างเขายังไม่สุกนะคะ แต่ว่าขามาการองเราได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เราอยากให้ดูว่าหม้ออบลมร้อนมีแต่ไฟบน ไฟล่างไม่มี ข้างล่างเขาก็จะไม่สุกแบบนี้ค่ะ จากนั้นเพื่อที่ทำการให้เขาสุกนะคะ เราก็ทำการพลิกกลับด้านแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ทำการอบต่อไปค่ะ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ จนกว่าเขาจะสุกนะคะ แล้วแต่หม้อ แล้วแต่ยี่ห้อนะคะ หม้ออบลมร้อนบางยี่ห้อก็อาจจะสุกเร็วกว่านี้ค่ะ นี่นะคะ พอครบเวลาแล้วเราก็จะได้มาการองแบบนี้เลยค่ะ มีขาแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะ พักไว้ก่อน เราไปทำส่วนของไส้ค่ะ เราใช้เนยสดจืดค่ะ ครึ่งถ้วยตวงค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลไอซิ่งค่ะ เราใช้ หนึ่งส่วนสาม ถ้วยตวง สำหรับไส้สูตรนี้นะคะ เขาก็จะละลายง่ายสักเล็กน้อยค่ะ ถ้าใครไม่อยากให้ไส้เขาละลายเร็วนะคะ ก็ให้ใส่เนยขาวผสมด้วยค่ะ จากนั้นค่ะ ตีส่วนผสมให้เขาเข้ากันดีก่อนค่ะ นี่ค่ะ ส่วนผสมเข้ากันดีแบบนี้แล้วค่ะ จากนั้นค่ะ ทำการบีบไส้ได้เลยค่ะอันนี้ไส้นะคะ เราก็จะทำการบีบปริมาณตามชอบได้เลยค่ะ ชอบเยอะใส่เยอะนะคะ ถ้าไม่ชอบเยอะก็ใส่ปริมาณพอสมควรค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นก็ทำการประกบกันให้เรียบร้อยเลยค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาการองหม้ออบลมร้อนไม่ใส่แป้งอัลมอนด์ของเราค่ะ ท้ายคลิปนะคะ ก็จะเป็นการคำนวณต้นทุนวัตถุดิบโดยประมาณเช่นเคยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ